สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการเทพื้นนะครับ ที่ผม ทำคนเดียวนะครับ ผมก็ได้สั่งหินทรายมานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อันดับแรกผมก็เตรียมพื้นที่ก่อนนะครับ จะมีวายเมทมานะครับ เตรียมพื้นที่ปูนผมซื้อมาทีละ5ลูกนะครับเป็นปูน พอร์ตแลนด์นะครับ สีแดง นะครับก็จะประมาณเทพื้นทั่ว บริเวณนี้นะครับโดยผมจะลองทำคนเดียวดูครับว่าจะไหวไหมนะครับ ทุกขั้นตอนคือทำคนเดียวหมดเลยนะครับ เมื่อเราเคลียร์พื้นที่เสร็จนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะทำการตีเส้นนะครับ หาระดับนะครับ นี่ครับ จับระดับแล้วก็ขึงเชือกแล้วก็ มีหลักแท่งเหล็กอย่างนี้ครับ ตอกให้มัน ได้ระดับไปนะครับ คือเราจะทำพื้นให้มันเป็นระดับเดียวกันหมดนะครับ โดยที่แต่ละหลักนะครับก็ เอาสามเหลี่ยมเรา นี่ครับสามเหลี่ยมก็ยังไม่ได้แกะนะครับก็ความยาวแต่ละหลักให้มัน นี่ครับให้มันปาดหากันได้นะครับ แต่ละหลัก ผมจะใช้เหล็กเส้นนะครับตัด ประมาณนี้นะครับมาตอกทีละหลัก ครับ ถ้า ทำไมผมไม่ใช้ปูนซีแพคครับ คือผม อยากลองทำเองนะครับ คือผมไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับคือผมอยากรู้ว่าคนคนเดียวจะทำได้ไหมนะครับ ถ้าคนไม่แข็งแรงจริงๆน่าจะทำไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมอยากลองทำดูนะครับ มาคอยชมกันดูนะครับ นี่ก็เป็นการเตรียมพื้น ก่อนเราจะเทนะครับเอาผมก็วายเมทมาวางนะครับก็ตัดมาแล้วก็วางไป ส่วนตรงนี้นะครับผมจะเชื่อมเหล็ก กับตัวนี้นะครับเพื่อจะให้มันโผล่ขึ้นมา เพื่อผมที่จะทำประตูในอนาคตนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเทกันเลยครับ คือผมจะใช้วิธีตักแบบนี้นะครับ ตักปูนจากกระสอบแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตัก ใส่ กระแป๋งตรงนี้นะครับ ผมจะใช้ ผสม ทราย4กระแป๋งนะครับทราย8กระแป๋งครับ ปูนอีก4นะครับเป็น1 2 4นะครับ แล้วก็จะเอามาผสมตรงนี้นะครับ นี่ครับผมเทไปแล้ว2กระแป๋งนะครับ ครับวิธีการคนปูนก็ พอเราเอา หินทรายมาใส่กระบะผสมปูนแล้ว นะครับแล้วก็ ทำการผสม คนปูนให้เข้ากับคนปูนกับทรายให้เข้ากันนะครับ โดยจะ ไปทีละข้างแบบนี้นะครับ กลับไปกลับมาครับ นี่ครับ เทเสร็จแล้วก็ต่อไปเราก็จะทำการปาดปูนกันนะครับเอาสามเหลี่ยมมาปาด ครับนี่คือเทไปแล้วสีกระบะนะครับสีกระบะก็ปูนประมาณ2กระสอบนะครับ คือผมทำคนเดียว เราก็ทำไว้แบบนี้นะครับ เผื่อในวันต่อไปเราก็เทต่อไปได้นะครับ ก็ทำไว้แบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เหลือแต่การปาดปูนนะครับ เดี๋ยวผมจะปั่นปูน นะครับผมตั้งใจว่าจะทำเป็นขัดมันนะครับ ปั่นแบบนี้นะครับ ปั่นหน้ามัน พอมันหมาดนะครับก็จะ เอาปูน เค็มนะครับ มาโรย คือปูนธรรมดานะครับ ที่เหลืออยู่ในกระสอบตรงนั้นนะครับ ก็จะมาโรยขัดมันไว้นะครับ เดี๋ยววันต่อไปก็ทำต่อนะครับเดี๋ยวมาทำ ต่อเลยกันเลยนะครับ จะมาสรุปนะครับพื้นตรงนี้นะครับ ว่าผม ใช้เวลากี่วันในการเทนะครับ กับการใช้ปูน หินดินทรายไปเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เป็นพื้น เป็นการเทพื้นตรงนี้จะหนาหน่อยนะครับ แถวนี้ จากนี่ไปถึงโน่นนะครับ ตรงเสาปูนนี่ครับ ไปถึงสุดตรงนั้นนะครับ ตรง เสาไม้นะครับ มันจะหนาหน่อยนะครับ นี่ครับจะพาทุกคนมาดู นี่ครับ มันจะหนากว่าตรงนี้นะครับ มันจะหนากว่า ตรงนี้นะครับ ผมก็ทำคนเดียวนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ ทุกขั้นตอนเลยนะครับ ผมจะใช้ปูนไปทั้งหมด 34 ถุงนะครับ เป็นปูน แบบนี้นะครับ ปูนพอร์ตแลนด์นะครับ หิน6คิวนะครับ ทรายอีก4นะครับ ผมใช้เวลาทำทั้งหมดเกือบ20วันนะครับ ก็จะได้พื้น ประมาณนี้นะครับ คือผมชอบทำคนเดียวนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ สั่งรถ CPAC มาลงนะผมอยากลองดูนะครับว่าถ้าเราทำคนเดียวนี่มันจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ไม่ใช่ช่างนะครับ ผมก็ อยากลองทำดูเฉยๆนะครับ วันนี้ก็ มาสรุปให้ทุกคนได้ดูนะครับ ตรงที่เปียกๆผมก็จะฉีดน้ำไว้นะครับให้มัน อะไรไม่ให้มันแห้งไวนะครับเพื่อให้คอนกรีตมันแข็งแรงนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็กว้างอยู่พอสมควรนะครับ หลังจากที่ทำคนเดียวมาตั้งนานครับ ผมก็ ไม่ได้ทำเต็มวันนะครับ ทำวันละ ครึ่งวันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ผมตั้งใจว่าจะทำตรงนี้ให้มันเป็น สถานที่ ทำงานนะครับ ผมก็ทำค่อยๆไปนะครับ จากทีละเล็กทีละน้อยนะครับ นี่ครับ อันนี้สไตล์ทำคนเดียวนะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ทำนะครับมันเหนื่อยนะครับ มันเหนื่อยมากเลยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ จะมีประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็มันจะหนาหน่อยครับแถวนี้ ตรงนี้มันจะหนาหน่อยครับประมาณ11 ถึง 12 เซนติเมตรได้นะครับตรงนี้นะครับบริเวณนี้ มาถึงตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะบางหน่อยนะครับ กับส่วนตรงนี้นะครับ จะบางหน่อย ผมวันนี้ก็ผมมาฉีดน้ำ ให้พื้นเขานะครับให้มัน บ่มเขาเรียกว่าอะไรนะบ่มปูนเขาเรียกว่าบ่มปูนให้มันแห้งช้านะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้เอานะครับฉีดน้ำค่อยๆฉีดน้ำไปทุกวันนะครับ นี่ครับเป็นพื้นปูนทำเองครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการทำครั้งนี้ด้วยนะครับว่า มันใช้ ไปเท่าไหร่นะครับ ผมก็ใช้ปูนตัวนี้นะครับ พอดีมันจะ เหลืออยู่1กระสอบตรงนี้นะครับ ส่วน หินทรายตรงนี้ก็ ส่วนนะครับ หินทรายก็เหลือประมาณนี้ครับ ที่เหลือผมก็จะ เอามาผสมอีกนะครับ มันเหลือปูนอยู่นิดหน่อยนะครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับผมมาสรุป พื้นตรงนี้ให้ดูกันนะครับว่า ทำคนเดียวนะครับมันจะใช้ปูนไปเท่าไหร่ใช้เวลากี่วันนะครับ เวลาก็เกือบ20วันเลยนะครับ เทพื้นตรงนี้นะครับ ก็ใช้ความพยายามอยู่พอสมควรนะครับ นี่ครับ ที่ตรงนี้มันเป็นแต่ก่อนมันเป็นเถียงนานะครับ ผมมาต่อเติมนะครับ ต่อเติมมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำทุกอย่างในนี้ผม ทำคนเดียวมาโดยตลอดนะครับ ถ้าใครชอบก็ ติ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะชอบทำอะไรคนเดียวเสมอนะครับ คลิปผมส่วนใหญ่ก็จะทำคนเดียวนะครับ สไตล์ทำคนเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ